มาม่า มาม่าตัวตัว น้ำเนี่ย
เออเก่งจังเลย <laughs> ตัวไหนอีก
อะไร อ่ะ
อ้าวปลาปลา โอ้โหเก่งจังเลย เออเอาเต่าใส่ไหนเต่าอยู่ไหน หาเต่าชี้เต่า เอาใส่เต่าเร็ว นู่นน่ะเต่าข้างบน เออใส่ให้ลงล็อกนะหมุนให้เข้า เอ้ยเก่งมากลงแล้วลงแล้วโอเค เสือเสือเสือไหนเสือ อ้าวใส่เสือ เอาวางเลย เสือ โอ้โหเก่งจังเลยเอาช้างใส่เอาช้างใส่ ช้าง อู้ยเก่งมากเลยครับ อะไรอีกอะไรอีกนกนกนะนกเห็นนกบินไหม น่ะนกอ่ะ เออเอาไปใส่นกครับ นกเอาใส่นก อู้ เก่งมากไหนตัวไหนอีก นี่นี่อะไรนี่ นี่นี่ปู ไหนปูอยู่ตรงไหนปูหาปูชิ ปูวางปูแล้ว โอ้โห เก่งจังเลยดาว ไหนปลาดาวหาชี้หาชี้ปลาดาวอยู่ตรงไหนครับ เอาใครเห็นปลาดาวเออเก่งจังเลย เออแล้วก็อะไร ปลาเออใส่ปลาครับ ใส่ปลาไหนปลาอยู่ตรงไหนปลา เห็นปลายัง เอาหามองมองเจอเปล่า เออเอาใส่เลยลูกเอาใส่เลย ปลา เก่ง อึ๊บ เอาใส่ให้ลงล็อกแล้ว โอ้โห ไหนตัวไหนลิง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 จ๊ะจ๊ะ ลิงจ๊ะจ๊ะ ใส่ลิง ใส่ลิง โอ้โหเต็มแล้วสองแผง เต็มแล้วโอ้โห บึนบึนเนี่ยแผงเนี้ยแผงเนี้ยหาชิ ตัวเจอยู่ตรงไหน โอ้โหเก่งจังเลย อะ เก่งจังเลย เอาละอีกอ่ะเอาไปเอาไปใส่ครับ ล่มตัวไหนล่มยู ต้องดีๆมองดีๆ เห็นไหมเห็นไหม ตัวไหนหวามองดีๆครับ เลย หันให้ถูกทางด้วยนะ ไหนอีก เอาอะไรอีก อ้าว มาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ อาหาใส่ ใส่เลยครับ โอ้โห แล้วก็ตัวไหนอีกครับ อ่าใส่เลย แผงนี้ครับ แผงนี้ มองดีๆ ตัวอะไรนะ เต่าเหรอ อ้าว เต่าอยู่ตรงไหน ตัวชี เต่า อ่า โอเค อันนี้ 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 แล้วก็ใส่ เออ อันนี้ตัวอะไร ตัวอะไร เอามาใส่เร็ว อ่าใส่ เห็นแล้วก็ใส่เลยครับ